จากกรณีการนัดรับประทานอาหารของพรรคร่วมรัฐบาลที่สโมสรราชพฤกษ์กรุงเทพตามคำเชิญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหลังจากเมื่อวันที่ 8 มีนาคมพลเอกประยุทธ์ได้จัดเลี้ยงอาหารค่ำพรรคร่วมรัฐบาลไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ขาดพรรคเล็กร่วมรัฐบาลนั้นล่าสุดนายแพทย์ระวีมาชมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่เปิดเผยหลังร่วมดินเนอร์กับนายกรัฐมนตรีว่าการหารือแบบใจถึงใจเป็นกันเองนายกรัฐมนตรีเปิดโอกาสให้ทุกคนพูดคุยนายกรัฐมนตรีบอกว่าเมื่ออยู่ด้วยกันต้องมั่นใจกันมีอะไรเสนอนายกรัฐมนตรีได้เลยซึ่งก็ได้มีการเสนอไปแล้วขณะที่ทุกคนที่ถูกเชิญร่วมวงรับประทานอาหารกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็มาร่วมดินเนอร์ด้วยและไม่มีสัญญาใจต่อกันยืนยันไม่มีการต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีถ้าต่อรองต้องต่อรองแต่แรกขณะที่ไม่สามารถการันตีได้ 100% ว่า 30 เสียงพรรคเล็กจะสนับสนุนรัฐบาลแต่ทุกพรรคยังมีทิศทางเดียวกันเสถียรภาพรัฐบาลจากนี้ไปคงมั่นคงใครจะมาเลื่อยคงคิดผิดและไม่มีการพูดถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งพรรคเล็กไม่ได้พูดถึงประเด็นถูกลอยแพเดียวดายไม่เห็นราคาทั้งนี้ไม่มีการวางตัวผู้ประสานงานระหว่างพรรคเล็กร่วมรัฐบาลแต่ที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดูแลพรรคเล็กมาโดยตลอดหากมีโอกาสได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีบ่อยขึ้นก็จะเป็นเรื่องดีด้านนายชัชวาลคงอุดมหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยเปิดเผยว่ายังคงให้ความมั่นใจหนุนรัฐบาลไปตลอดรอดฝั่งไม่มีการพูดเรื่องยุบสภาหรือโควต้ารัฐมนตรีนายกขอให้ร่วมทำงานเพื่อประเทศชาติส่วนตัวมองว่าเมื่อพูดคุยกันแล้วเข้าใจกันดีสถานการณ์ชื่นมื่นเป็นกันเองนายกบอกไม่อยากอยู่หรอกเหนื่อยจะตายจะไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ไม่อยากตายคาเก้าอี้และไม่ส่งสัญญาณอยู่ต่อสมัยหน้าบอกว่าไม่ได้หวงตำแหน่ง นายมนูญศิวาภิรมย์รัตน์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่คิดว่านายกรัฐมนตรีมีความสามารถที่จะยังดูแลประเทศได้ท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบันนายกรัฐมนตรีให้เปิดใจจบด้วยดีไม่มีการพูดถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจขณะที่พลเอกประวิตรขอให้ทุกคนร่วมกันทำงานเพราะเวลารัฐบาลเหลือไม่เยอะทั้งนี้มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีกล่าวในวงดินเนอร์ว่าเป็นนักการเมืองก็เข้าใจและต้องปกป้องนักการเมืองด้วยกันหลังร่วมวงรับประทานอาหารพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเดินทางกลับโดยมีพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงษ์และบรรดาพรรคเล็กร่วมรัฐบาลส่งขึ้นรถระหว่างรถแล่นออกไปนายกรัฐมนตรีเปิดกระจกชูมือสัญลักษณ์ I love you ส่งมาให้สื่อมวลชนที่มาปักหลักรอทำข่าวด้านหน้าสโมสรราชพฤกษ์จากนั้นก็ทยอยกลับกันขณะที่นายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักธรรม1ใน16พรรคร่วมรัฐบาลเปิดเผยภายหลังได้มาร่วมรับประทานอาหารค่ำกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ง่ายและเป็นกันเองดี เป็นไปตามที่ได้คาดหมายไว้ ไม่เสียแรงที่ตนตั้งใจทำงานเรื่องบำนาญแห่งชาติผู้สูงอายุ ซึ่งวันนี้ตนได้นำปิ่นโต 3 ชั้นมาอธิบายให้กับนายกฟัง พร้อมกับยื่นร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติผู้สูงอายุ ตัวนี้ที่มีการแก้ไขและยื่นให้กับนายก มีข้าวแกงและของหวาน เมื่อเปิดขึ้นให้นายกดูพลเอกประยุทธ์ก็ถึงกับงงว่าคืออะไร ตนจึงได้อธิบายโดยภาพรวมนายกถามถึงความเป็นไปได้ของร่างพรบดังกล่าว และที่มาของเงินบำนาญ ซึ่งตนก็ได้ยืนยันว่าขณะนี้ร่างทุกฉบับตกไปหมดแล้วเหลือฉบับของกรรมาธิการฉบับเดียว ซึ่งนายกก็รับปากจึงขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุทั้ง 11.8 ล้านคน ว่าไม่สิ้นหวัง หลังจากรับฟังข่าวสารจากสื่อมวลชนบางแห่งที่โจมตีรัฐบาลเรื่องบำนาญแห่งชาติ จึงขอยืนยันและขอขอบคุณทุกฝ่ายที่จัดสถานที่ให้ตน ได้นั่งข้างนายกรัฐมนตรีได้มีโอกาสอธิบาย นายพีรวิทย์ระบุว่าตนไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลแต่อยู่พรรคร่วมรัฐบาลได้ทำงานอย่างเต็มที่ วันนี้ดีใจและรู้สึกหายเหนื่อยที่นายกรัฐมนตรีรับเรื่องโดยนายกรัฐมนตรียังได้แซวตนว่าไม่ให้ปิ่นโตกับนายกกลับบ้านหรือ ตนจึงตอบว่าขอปิ่นโตกลับบ้านเอาไปใส่ข้าวกิน พร้อมกันนี้มองว่าหากมีการรับประทานอาหารในพรรคร่วมรัฐบาลแบบนี้บ่อยๆ การทำงานร่วมกันในแต่ละพรรคการเมืองที่ได้นำเสนอไม่ซ้ำเรื่องกัน ให้ได้มีการพูดคุยและมีปัญหาติดขัดที่กระทรวงไหนก็พูดคุยกันได้ทันทีและใกล้ชิด โดยทางพรรคภูมิใจไทยเสนอให้มีการจัดเวทีแบบนี้ทุกเดือน เพื่อการทำงานร่วมกันในพรรคร่วมรัฐบาลที่ราบรื่น ไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดเข้าใจคลาดเคลื่อน หรือให้สัมภาษณ์กันไปคนละทิศละทางวันนี้ดีใจ และพร้อมที่จะทำงานด้วยความเต็มใจ ไม่ว่าจะยุบสภาหรืออยู่จนครบวาระก็จะทำงานอย่างเต็มที่ โดยในวงประชุมและรับประทานอาหารร่วมกันวันนี้พรรคเล็กไม่ได้ขอให้นายกไม่ยุบสภา แต่เป็นการแซวกันว่าที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้พูดกับพรรคเล็กว่าจะยุบสภาหลังประชุมเอเปกนั้น นายกจึงได้พูดว่าหากพวกเราร่วมมือกันทำงานแบบนี้ก็ไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องยุบสภา และการทำงานจะให้ดีและประสบความสำเร็จไปทุกเรื่องก็เป็นไปไม่ได้ ขอให้ทุกคนย้อนดูในอดีตและมาดูในสิ่งที่ทำไปแล้วในปัจจุบันว่าดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ซึ่งทุกพรรคการเมืองควรจะเดินหน้าทำงานทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดดีกว่า นายพีรวิทย์กล่าวด้วยว่าพรรคเล็กที่เรียกว่ากลุ่ม 16 ถือว่าเป็นเพื่อนฝูงกัน พรรคเล็กก็เหมือนจับปูใส่กระด้อง ซึ่งแต่ละพรรคมีความคิดที่หลากหลายและแตกต่างกัน หากนายกรัฐมนตรีจะมีรัฐมนตรีหรือใครมาช่วยดูแลกลุ่มพรรคเล็ก เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระพลเอกประวิตรก็จะเป็นเรื่องดี ซึ่งขออย่ามองกลุ่ม 16 เป็นเรื่องเลวร้าย แต่เป็นการผนึกกำลังกันสนับสนุนรัฐบาลให้เข้มแข็งผ่านไปได้ ซึ่งในกลุ่ม 16 และพรรคเล็กวันนี้ไม่ได้พูดถึงการขอเก้าอี้รัฐมนตรีจากนายก และไม่มีความคิดที่จะเจรจาพูดคุยเรื่องนี้ รวมถึงไม่มีการพูดคุยเรื่องการปรับครม.และยุบสภา เราคิดอย่างเดียวคือขอทำงานในบทบาทของตัวเองดีกว่า ทั้งนี้การประสานงานกับพรรคเล็กที่ผ่านมาคือนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และคาดว่าจะเป็นนายสุชาติที่จะได้รับมอบหมายให้ประสานพรรคเล็กในการทำงานร่วมกันในพรรคร่วมรัฐบาลต่อไป